สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจบข่าวหลังเที่ยงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วพบกับรายการประเด็นดังหลังข่าวนะครับ อาชีพหนึ่งที่ การปฏิบัติหน้าที่มีผลต่อทุกสุขของประชาชนมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของตำรวจ ย้อนหลังกลับไปท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ ตอนมีการปฏิวัติยึดอำนาจใหม่ๆคสช.และหลังจากนั้นเป็นรัฐบาลเสนอแผนปฏิรูปประเทศหลายด้าน ปรากฏว่าพอไปสอบถามประชาชนว่าอยากเห็นการปฏิรูปประเทศด้านไหนมากที่สุด คนตอบว่าอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจมากที่สุด ก็แปลว่า คนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง ในการทำหน้าที่ของตำรวจอย่างที่บอกว่าการทำหน้าที่ของตำรวจส่งผลทุกสุขต่อประชาชนมาก ได้มีการตั้งสปช.ขึ้นมาในตอนแรกตั้งสภาขับเคลื่อนประเทศแล้วก็มาเป็นสปท.ใช้เวลาเวลานานพอสมควร เพื่อที่จะเสนอแนวทางแก้ไขการปฏิรูปตำรวจมาเป็นระยะระยะ สุดท้าย จะปฏิรูปได้ต้องมีกฎหมายออกมาบังคับ จึงมีการร่างพรบตำรวจใหม่ขึ้นมา แล้วให้คุณมีชัยฤชุพันธ์ เป็นประธานกรรมาธิการร่างพรบตำรวจ เราก็เฝ้าติดตามกันมานานครับว่าไปถึงไหนไปอยู่ตรงไหนยังไงใช้เวลานานหน่อย ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา กฤษฎีกาส่งมาที่ครม.ครม.เห็นชอบส่งให้อาจารย์มีชัยดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เตรียมที่จะส่งสภาเพื่อออกมาเป็นพระราชบัญญัติตำรวจฉบับใหม่ ไปแก้ไขฉบับเก่า แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น รัฐบาลส่งไปให้ตำรวจดู ว่าตำรวจ คิดยังไงจะมีการปรับปรุงแก้ไขตรงไหน สุดท้ายขึ้นมาล่าสุด สำนักงานตำรวจเอาไปปรับปรุงแก้ไข รัฐบาลเตรียมจะเสนอ สภาเพื่อออกมาเป็นบังคับใช้กฎหมายฉะนั้น ประเด็นดังหลังข่าววันนี้กับวันพรุ่งนี้ขอมาตามดูเรื่องนี้หน่อยว่า สุดท้ายพรบตำรวจใหม่ จะแก้ไขปัญหาของตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน มีสองสามเรื่องสำคัญที่ประชาชนได้รับและเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจ วันนี้ผมก็เชิญคนที่ ผมก็คิดว่าท่านได้ไปให้ความคิดความเห็นเขียนหนังสือเขียนบทความไปเสนอแนะไปอภิปราย ทั้งสองท่านท่านแรกเป็นพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร เป็นเลขาธิการสภาสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งเป็นอัยการครับ ท่านไปบรรยายท่านไปเสวนาไว้หลายที่เกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจโดยเฉพาะในเกี่ยวข้องกับกระบวนการสอบสวนเคยมีข้อเสนอแนะพูดถึงวงจรอุบาทในเรื่องการซื้อขายตำแหน่งกันด้วย ฉะนั้น ผมเชิญท่านมาในฐานะที่ท่านได้ติดตามเฝ้ามองเรื่องนี้ดร.น้ำแท้มีบุญสล่างครับอัยการจากจังหวัดสุพรรณบุรีสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอเริ่มที่ ท่านผมเรียกท่านรองนะฮะ
ครับขอบคุณ
ท่านได้ดูเนื้อหาของพรบตำรวจฉบับใหม่แล้วเนี่ยท่านคิดยังไงเอาคร่าวๆก่อน
ฉบับใหม่เนี่ยหมายถึงฉบับสุดท้ายใช่ไหม
ฉบับที่ห้าฉบับสุดท้าย
ขอเรียกว่าฉบับแปลงสารแล้วกันนะ
ห้า
ใช่ไหม เพราะฉบับใหม่สุดท้ายมันเป็นฉบับของอาจารย์มีชัย
ห้าห้า
นะฮะเราก็ติดตามฉบับนั้นอยู่นะฮะ
ใช่
ซึ่งเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยน่าจะประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนละ
ครับ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเข้าคอรอมอสี่นะฮะ
อ่า
ก็ปรากฏว่าก็เข้าเหมือนกัน แต่เป็นฉบับแปลงสารนะฮะ
แปลงสารคือ
แปลงสารคือกลายเป็นฉบับตำรวจแห่งชาติเป็นผู้เสนอ
อืม เอาเอาของคุณมีชัยเป็นฐานแล้วให้ตำรวจไปไปไปดูหรือ หรือ หรือใหม่ใหม่เลย
มันเท่ารื้อใหม่หมดเลย นะฮะรื้อใหม่
อืม
มันก็มีปัญหาเรื่องความชอบตามรัฐธรรมนูญนะฮะเพราะว่าการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันถูกกำหนดอยู่ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปด
ครับ ครับ
นะฮะรวมไปถึงสองร้อยหกสิบ
ฮะ
สองร้อยหกสิบเนี่ยกำหนดว่าการปฏิรูปเนี่ยให้ตั้งเป็นคณะกรรมการ ซึ่งชุดนั้นมีท่านพลเอกบุญสร้างนะฮะแล้วก็มีตำรวจจำนวนหนึ่งซึ่งกำหนดจำสัดส่วนที่
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ให้มากไว้
ฮะ
นะฮะ แต่ก็อันนั้นทำรายงานนะท่านนายกนะฮะท่านนายกอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกใจก็ตั้งชุดอาจารย์มีชัยขึ้นมาอีกแล้วตั้งขึ้นมาท่านมีชัยนี่เป็นชุดที่สามแล้ว
อืมอืม ครับ
แต่ก็ถือว่ามีที่มาจากรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบนั่นแหละครับ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ทำสุดท้ายนั่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับว่าถือเป็นการปฏิรูปอันนั้นเป็นปฏิรูปภายในนะฮะ
ฮะฮะ
ปฏิรูปโครงสร้างระบบภายในยิ่งไม่ได้เกี่ยวกับงานสอบสวนภายนอกนะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ตีซะว่าถ้าอุดมคติเราตั้งไว้ร้อยนึงเนี่ยก็ไปได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ฉบับอาจารย์มีชัยนะฮะ
ครับ
ที่เสนอประธานนายกแต่พอมาแปลงสารเนี่ย มันเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือปัญหา
ถ้าฉบับที่เรียกว่าแปลงสารออกมาเนี่ย การอะไรการปฏิรูปที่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 เขาเรียกว่าเป๊ะปฏิรูปหรือปฏิลวงเนี่ยไม่
ครับครับ
มันมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ
มันก็ทำนองนั้นนะเหมือนปฏิรูปแต่จริงมันมันไม่มันถูกเอาหัวใจสำคัญออกไปสองเรื่อง
อืม ครับ ครับ
ในฉบับแปลงสารเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็คือเรื่องของการแยกสายงานสอบสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเอ่อท่านอัยการได้ได้ตามเรื่องเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาถึงวันนี้เอาภาพรวมก่อนท่านคิดยังไง
ในช่วงแรกๆผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปร่วมคณะในการปรับปรุงกฎหมายนะครับคณะปฏิรูปประเทศนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ทำงานด้วยความตั้งใจจริงอยู่หลายปี
ครับ
สุดท้ายพอทำไปแล้ว เราทำเนื้อหา
ท่านอยู่ในชุดสปชหรือสปท
สปชครับ
สปช
ครับ
เป็น
เป็นอนุ
อยู่ในชั้นอนุกรรมาธิการ
อนุกรรมาธิการครับ
ฮ่าฮ่า
เราก็ทำเนื้อหาดีๆทำไปอยู่หลายปีพอทำขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่า เนื้อหาคงไม่ถูกใจ ฝ่ายปฏิลวง
อ่า
ฝ่ายปฏิลวงก็ไปแก้เนื้อหาแล้วก็เตะทิ้งไปผมก็ยังไปอยู่ในคณะชุดอื่นอีกชุดอาจารย์บุญสร้างเนียมประดิษฐ์อีกก็ สู้ทำอยู่ตั้งนานอันนี้คือชุด
อันนี้มาสปทแล้วนะชุดหลังเนี่ยนะอ่าฮะ
ครับ ครับมาชุดของรัฐธรรมนูญที่ที่ทำตามรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ
ฮ่าฮะ ครับ
ก็ปรากฏว่าเนื้อหาก็สู้กันอยู่ตั้งนานก็พอทำในคณะอนุกรรมการเห็นด้วยกับการปฏิรูปไม่ใช่ปฏิรวงนะ
ครับ
ก็ไปโดนคณะปฏิรวงเตะทิ้งอีก
อืม
สุดท้ายจนมาวันนี้ผมว่าไม่เกิดคุณูปการอะไรเลยตั้งแต่เราปฏิวัติมาดำเนินการจนวันนี้ หกเจ็ด ปีนะครับผมว่าการปฏิรูปประเทศในด้านกระบวนการยุติธรรมไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
เหมือนจะสูญเปล่า
ครับ
โอ้โหตอนนั้นตั้งกรรมธิการหลายชุดมีข้อเสนอแนะมีการไปศึกษามีการไปทำโพลโพลแสดงความคิดเห็นสารพัดสารพัน
ครับ
ครับ
ดูดูเหมือนวันนี้ผมว่าในฐานะคนทำงานผมว่าเป็นการหลอกลวง
อืม
เป็นการตั้งคณะขึ้นมาหลอกลวงซื้อเวลานะครับไม่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักชิ้นไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
ครับ อืม เอาอย่างนี้ที่จริงเนี่ยเรื่องมันมันยาวแต่ผมคิดว่าถ้าถามประชาชนนะ ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นในการปฏิรูปตำรวจมากที่สุดคืออะไร ผมคิดว่ามีสองสามเรื่อง หนึ่ง เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง เพราะ ถ้ามีการซื้อขายตำแหน่ง ก็แปลว่าต้องจ่ายเงินต้องจ่ายเงินก็ต้องลงทุนลงทุนก็ต้องไปถอนทุนแล้วพอไปถอนทุนก็ไม่กล้าดำเนินอะไรตรงไปตรงมาเพราะจะขัดผลประโยชน์อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก สังคมที่มันฟอนเฟะ เพราะสิ่งกฎหมายสิ่งผิดกฎหมายมันลอยนวลอยู่ได้หรือไม่กล้าไปแตะมันเริ่มต้นตรงนี้เอาเรื่องนี้เป็นหลักก่อน เรื่องการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยเดิมเนี่ยจะบอกว่าจะแก้โดย เอาอาวุโสขึ้นมา
ครับ
แต่ตอนหลังไปไปมามาเอออาวุโสอย่างเดียวเดี๋ยวคนอาวุโสมันทำงานไม่ได้ฉะนั้น เอาความเหมาะสมอะไรขึ้นมาเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน แก้ได้ไหมพรบฉบับใหม่
คือฉบับของอาจารย์มีชัยเนี่ยแก้ได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะก็กำหนดเกณฑ์ไว้ชัดเจน
ครับ
นะฮะกำหนดเกณฑ์ไว้ชัดเจนการซื้อขายตำแหน่ง <coughs> นะฮะหรือการวิ่งเต้นเนี่ยการซื้อขายตำแหน่งการวิ่งเต้นเนี่ยเรื่องเดียวกันนะอาจารย์
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันนะฮะผมขอเรียนเลยว่าไม่ใช่ว่าคนละเรื่องเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
นะฮะ อพอมีเกณฑ์ชัดเจนแล้วการซื้อขายมันก็ทำยาก นะฮะทำยากที่อาจารย์ปัจจุบันเนี่ยที่มันมีปัญหาซื้อขายตำแหน่งหรือวิ่งเต้นกันอย่างดุเดือดรุนแรงเนี่ยนะฮะ
อืม ฮ่าฮ่า
เพราะว่ามันโอเพน นะฮะมันไม่มีเกณฑ์อะไรเลยนะฮะ
อืมอืม
ถ้าเว้นแต่ว่าอาวุโสก็เอาไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองอายุมากๆนะฮะหรือทำงานนานๆก็เอาไปอยู่ในกลุ่มอาวุโส
อืมอืม
ไอ้ที่เหลือก็วิ่งกันหูตูบหูตั้ง
อืมอืม
นะฮะอยู่เบอร์ร้อยก็ก็อยากจะเข้าวินกับเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งสมัยก่อนมันจะไม่เป็นมันจะมีค่อนข้างจะเป็นลำดับเป็นคิวนะฮะ
อืมอืม
โดยหลักการเนี่ยเราต้องถือว่าอาวุโสกับความสามารถเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะโดยหลักการนะฮะ
ครับ
เพราะคนทำงานมานานไงฮะทำงานมาหกปีโดยหลักการนะฮะมันก็ต้องดีกว่าคนทำงานสองปี
อืม ครับ
แต่เขาบอกว่าคนละเรื่อง
อืม
อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องลวงนะฮะเว้นแต่ว่าถ้าจะสอบก็สอบดีฮะ อ่าเหมือนนายอำเภอนี่ก็สอบนะ
อืมอืม
ใครสอบตกก็ไม่ต้องโวยใช่ไหมฮะ
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับอาวุโสเป็นปลัดมานานนะฮะสอบได้ก็ได้นะฮะแต่ของตำรวจนี่ไม่ได้มีการสอบไม่มีการประเมินที่เป็นวิทยาศาสตร์มีเจ้านายประเมิน เจ้านายประเมินว่าคนนี้มันเก่งดีมีความสามารถมันมาจากอะไรล่ะฮะ
อืม
ก็มาดูแลใช่ไหมไอ้คำว่าดูแลนี่ก็คือใช่ไหมฮะส่งสวยนะฮะช่วยสร้างบ้านปลูกบ้าน
อืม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  อืม
<laughs> อะไรเลี้ยงหมาให้นายสารพัด นะครับมันก็ ถ้าไม่มีเกณฑ์ชัดเจนเนี่ยไม่ต้องมาพูดหรอกครับว่ากำชับอย่าให้มีการซื้อขายอย่าให้มีการวิ่งเต้น
อืม
มันจะต้องเกิดโดยธรรมชาติของมันแต่ถ้ามีเกณฑ์ชัดเจนแล้วมันทำไม่ได้เอง
แต่ว่าใน ในรัฐธรรมนูญเนี่ยถึงขนาดกำหนดไว้เลยนะ
ครับ
เรื่อง เรื่องอาวุโส
ครับ
อ่ะแล้วทำไมพรบพอออกมาแล้วไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมันทำได้เหรอ
อันนี้ขัดฮะผมผมเรียกว่าขัดรัฐธรรมนูญนะเพราะรัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้ไม่ว่าที่ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนะรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่าการแต่งตั้งของตำรวจเนี่ยให้คำนึงถึงอาวุโส
อืม
นะฮะเขียนไว้เป็นหลักนะฮะก็หมายว่าคำนึงทุกตำแหน่ง แล้วมีตำแหน่งว่างคุณก็ต้องพิจารณาคนที่หนึ่งก่อนหนึ่งไม่เหมาะก็ปัดไปเอาสองสองไม่เหมาะก็ปัดไปสามสี่ว่าไปแต่มันคงไม่ถึงที่ร้อยหรอกครับ
อืม อืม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 
ถูกไหม แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเอาเหมาะสมบอกหยิบที่ร้อยขึ้นมาเลย ใช่ไหมฮะ
อืม
นี่ก็เป็นปัญหา
ดร.น้ำแท้เคย เคยเสนอแนะเคยพูดถึงวงจรอุบาทในวงการตำรวจเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง เห็นพรบฉบับนี้แล้วเป็นยังไง
เอ่อจริงๆถ้าเรา มันเป็นวงจรคือถ้าเราตัดวงจรได้ ท่อนใดท่อนหนึ่งนะครับมันก็จะเกิดผลในการปฏิบัติที่ดีขึ้น
ครับ
แต่ปัญหาคือว่าเราไม่สามารถตัดทอนมันได้ไอ้วงจรการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของความไม่ยุติธรรมที่ประชาชนได้รับด้วยนะ
อืม
เราอย่าคิดว่าการซื้อขายตำแหน่งมันจะเป็นเรื่องที่ ตำรวจภายในเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเดียวแต่ความจริงมันส่งผลกระทบถึงประชาชนทั่วไปด้วยครับเพราะว่า
อืมอืม กระทบต่อประชาชน อืมอืม
เวลามีสิ่งผิดกฎหมาย ของเถื่อน โสเภณีบอล
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในท้องที่หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับว่ามันจะต้องจ่ายเพื่อการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม
ละเว้นการดำเนินคดี
อืม
เมื่อมันต้องจ่ายเนี่ยกลายเป็นว่าในท้องที่นั้นจะมีราคาปีหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่นั่นคือราคาที่เขาประเมินกันในในแต่ละท้องที่
ครับ
พอประเมินได้เท่าไหร่ผู้ที่ไปดำรงตำแหน่งนั้นก็ต้องประมูลซื้อกัน
ครับ
พอซื้ออ่าคนคนที่ได้ตำแหน่งไปก็ต้องไปถอนทุนคืนการถอนทุนคืน ในวิธีการถอนทุนคืนก็คือการต้องปล่อยละเว้นให้สิ่งผิดกฎหมายเหล่านั้นมันดำรงอยู่ต่อไปเพราะเรายังไม่คืนทุนเราจะทุบหม้อข้าวเราเองได้อย่างไรใช่ไหม
อืม ฮะ ครับ ครับ
การปล่อยให้สิ่งผิดกฎหมายดำรงอยู่ต่อไปเมื่อสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้ไปมีเรื่องกับประชาชนหรือไปเกิดอาชญากรรมขึ้นในที่นั้น
อืม
แน่นอนมันย่อมมีการบิดเบือนละเว้นทำลายหลักฐานเพื่อช่วยสิ่งผิดกฎหมายหรือว่ากระเป๋าตังค์หรือว่า
อืม
ในทุนเหล่านี้ให้มันดำรงอยู่ต่อไป เท่ากับว่าเราปล่อยสิ่งเลวร้ายอยู่ในสังคมต่อไปเรื่อยๆแล้วคนที่มาได้ในตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยประมูลซื้อมาได้ท่านคิดว่าเป็นคนดีหรือ
อืม อืม
พอไม่เป็นคนดีเนี่ยตำรวจดีๆก็เสียกำลังใจนะครับเติบโตไม่ได้
คือมันก็กระทบมันกระทบต่อสังคมสมมุติว่ามีสถานบันเทิงเปิดกันได้ถึงตีสี่ตีห้า ลูกหลานของเราแทนที่จะได้กลับบ้านก็ไปมั่วสุมกันอยู่ในนั้น
ครับสถานบันเทิงบางแห่งเนี่ยปล่อยเด็กเข้าไป
อ่า
แถมปล่อยให้เสพยาได้ด้วยครับ
แล้ว อ่าแล้วปล่อยให้เสพยาได้ด้วยฉะนั้นปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นที่มันที่พูดกันแล้วพูดกันอีกเนี่ย ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเกิดไม่ได้
ครับมันเกิดไม่ได้แล้ว
มันเกิดไม่ได้ตำรวจจะเอาจริงเอาจังได้
แล้ว ครับ
ต้องมาแบบมือเปล่า ไม่ซื้อตำแหน่งมาแล้วพร้อมจะลุย
ครับ ครับไม่ถอนทุน
อืม ไม่ถอนทุน
ไม่เกรงใจไม่ทุบไม่ต้องกลัวว่านี่เป็นหม้อข้าวเราถ้าทุบแล้วเดี๋ยวเราจะเอาทุนคืนมาจากไหน
อืม
มาเข้านายด้วย
อืม อืม คือทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไปโจมตีว่าตำรวจดีๆก็มีเยอะนะแต่นี่เรากำลังพูดถึงระบบว่าถ้าระบบมันเปิดช่อง
ครับ
ให้มีการซื้อขายตำแหน่งกันได้คนที่ซื้อขายตำแหน่งหนึ่งลงทุนต้องไปถอนทุน
ครับ
การถอนทุนคือการปกป้อง ไม่ใส่ใจในหน้าที่จะปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
และเมื่อไม่ปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายผลกระทบก็มาถึงสังคมคือลูกหลานของเรา
ไม่ใช่ไม่ปราบปรามอย่างเดียวนะถ้าเกิด อาชญากรรมขึ้นมาบิดเบือนทำลายหลักฐานอีก
อืมอืม
การ ถ้าสามารถบิดเบือนทำลายหลักฐานได้ก็ยังสามารถจะคุ้มครองดูแลธุรกิจนั้นต่อไปได้
อืม
ธุรกิจนั้นก็จำเป็นต้องจ่ายต่อไป นะครับถ้าบิดเบือนทำลายหลักฐานไม่ได้ดำเนินคดีตรงไปตรงมาธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านั้นจะจ่ายทำไมล่ะครับจ่ายไปก็โดนจับจ่ายไปก็โดนหน่วยงานอื่นดำเนินคดี
อืม
จ่ายฟรี
จ่ายฟรีก็ไม่จ่ายครับ
อืม อืมอืม
ไม่จ่ายมันก็จะหมดไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นวงจร อีกมันทำให้ตำรวจดีๆเนี่ยไม่เติบโต นะครับอันนี้ก็
ท้อแท้อืม
ท้อแท้ครับ
ครับ เราเราเราจะทำอะไรได้บ้างในสภาผู้แทนหรือ ท่านท่านท่านรองคิดว่า สภาเขา เขาจะรับหลักการและจะผ่านไหม แต่ว่าแน่นอนอ่ะสสฝ่ายรัฐบาลก็มีเสียงข้างมากอยู่แล้วมันควรจะต้องทำยังไงในขั้นตั้งกรรมาธิการในขั้นแปรยติในการตั้งกรรมาธิการมีความหวังว่า จะเอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวตั้งในเรื่องการยกย้ายแต่งตั้งนี้ผมเอาเรื่องเดียวก่อนนะ
ครับ
ผมเอาเรื่องยกย้ายแต่งตั้งเรื่องซื้อขายตำแหน่งก่อนนะเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ครับ ครับ
และตำรวจส่วนใหญ่ที่คับแค้นใจคับข้อข้องใจคับอะไรต่างๆเนี่ยบางคนต้องลาออกไปบางคนต้องไปทำอะไรต่ออะไรที่เสียหายเนี่ยเพราะเขาทนเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
มันจะมันจะหาทางออกยังไงได้มั่ง
เอ่อ อาจารย์ทราบไหมครับว่าการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยซื้อขายตำแหน่งอะไรตำแหน่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วไปขายอะไรซื้อซื้อไปแล้วไปเอาคุณคืนก็ต้องไปขายความยุติธรรมใช่ไหมฮะ
ฮะ อืมเดี๋ยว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 เรื่องพนักงานสอบสวนว่ากันอีกทีหนึ่ง
ขายกฎหมายไม่ไม่ฮะคือกำลังบอกว่าซื้อขายตำแหน่งตำรวจเนี่ยถ้าตำแหน่งตำรวจจริงๆในการตรวจป้องกันอาชญากรรมทั่วไปนะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะไอ้ที่มีราคานี่คือหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ
ฮะอ่าฮะ ซึ่งเป็นผู้กำกับ
ที่จะกำกับพยานหลักฐานอะไรต่างๆนะ
อ่า อืม
อันนี้มีราคา
อืมเป็นผู้กำกับเป็นผู้การตำแหน่งหลักว่างั้นเถอะ
เพราะใครจะติดคุกไม่ติดคุกมันอยู่ที่สอบสวนนะ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่คนตรวจนะ
คือใน มุมมองของดร.น้ำแท้เนี่ยเรื่อง
ครับ
เรื่องไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมายไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองมองมุมมองของท่านมันส่งไปถึงกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่ว่าคนจนเสียเปรียบคนรวยคนไม่มีตำแหน่งเสียเปรียบคนมีตำแหน่ง คนรวยไม่มีทางติดคุกที่เขาว่ากันเนี่ยนะเพราะมันมาเรื่องพนักงานสอบสวนซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้
ครับ
อีกทีหนึ่งแต่ว่าในเบื้องต้น ที่กำลังจะตั้งเวทีคุยกันอยู่ว่าเรามีข้อเสนอแนะอย่างอื่นไหมที่จะ ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงพรบตำรวจได้
คือ
อันแปลงศาลนี่แหละ
แปลงศาลเนี่ยต้องไม่นำเข้าสภานะฮะเข้าสภาก็ถูกโจมตีนะฮะคงจะถูกอภิปรายแล้วมันจะถึงขั้นขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าผมว่าก็หมิ่นเหม่นะห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นคณะกรรมการเพราะอย่าลืมว่าที่กรรมการเนี่ยนะฮะที่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้มาตราสองร้อยหกสิบเนี่ย
ครับ
คือกำหนดสัดส่วนตำรวจให้น้อย เพื่อไม่ให้มีอิทธิพลต่อทิศทางการปฏิรูปมันก็จึงออกมาเป็นฉบับของอาจารย์มีชัยแต่นี้ให้กลายเป็นว่าเป็นร่างของตำรวจแห่งชาติ
อืมอืม
อ้าว มันก็ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็เนื้อหาที่สำคัญก็หายไปความจริงถ้าตำรวจเนี่ยความจริงเนี่ยอาจารย์นะ ความตอนที่อาจารย์มีชัยเข้าร่างเนี่ยนะฮะร่าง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 นี่เขาก็เรียกตำรวจมาชี้แจงหมดนะ
ครับ
มาให้ความเห็นชี้แจงนู่นนี่ฟังความเห็นประชาชนจนกระทั่งมันตกผลึกและเสนอความจริงก็ต้องจบแล้ว
อืม
พูดตรงๆเนี่ยดรวิษณุไม่ควรจะไปถามตำรวจถามแล้วถามอีกอ่ะคุณจะเอายังไงอะไรเงี้ยนะ
อืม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 
อ้าวก็อันไหนที่มันจะไปปิดทางซื้อขายตำแหน่งนะฮะการวิ่งเต้นก็ไม่เอาสิ
ครับ
ถูกไหมฮะก็เลย
ฮะ
เป็นที่มาของฉบับแปลงศาลปัญหาว่าฉบับแปลงศาลเนี่ยมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญไหม นะฮะ
อืม
แล้วก็เนื้อหาก็ไม่เป็นการปฏิรูปเออถ้าแปลงศาลแล้วมันเป็นการปฏิรูปมากขึ้นยิ่งดี
ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ยินนะ นอกจาก ซื้อขายตำแหน่งกันเป็นเงินเป็นอะไรก็ตามแต่
ประโยชน์ทรัพย์สิน
มีการเมืองเข้าไปแทรกด้วย สมัยก่อนเนี่ยนะ มีตั๋วจากนักการเมืองไปคนนี้ไปข้ามหัวคนนี้คนนี้ ดร.น้ำแท้คิดว่าระหว่างเรื่องการเมืองเข้าไปแทรกกับเรื่องผลประโยชน์ เป็นตัวเงินหรือเป็นผลประโยชน์อย่างอื่นเนี่ย อันไหนมันมากกว่า
ที่จริงมันต้องประกอบสองอย่างนะ อย่างเดียวไม่ได้นะท่านเข้าเข้าเส้นการเมืองแต่ท่านไม่มีตังค์ท่านก็ไม่ได้หรือท่านมีตังค์ท่านเข้าเส้นเส้นสายผิดท่านก็ไม่ได้เหมือนกันแถมเอาเงินคืนไม่ได้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี้ยมีต้องประกอบด้วยสองอย่างถึงจะประสบความสำเร็จ
แต่ตอนหลังที่นักการเมืองเข้าไปยุ่งเนี่ยเบาลงมาแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เรื่องไปแทรกแซงอะไรไม่ได้สมัยก่อนเขียนนามบัตรกันได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าแล้วเบาลงมาหรือยัง
เอ่อผมว่ามันร้ายแรงกว่าเดิม
เขา แอบทำกันอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเบาลงเลยครับ
อืม ตำรวจที่เขาทำแต่งานแล้วเขาไม่มีเส้นไม่มีสายเนี่ย แล้วก็การงานก็ไม่ก้าวหน้าลูกน้องข้ามหัวมาเป็นนายตัวเองเคยเป็นนายกลับมาเป็นลูกน้องของ ของผู้บังคับบัญชาใหม่
ครับ
เยอะไหม
โอ้เยอะสิครับอืมก็ไอ้ที่คนมันจะเป็นแบบนั้นได้เจริญก้าวหน้าด้วยแบบนี้แล้วก็สักสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เหลือ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีอนาคตอะไร
อืม
นะฮะไอ้ที่โลดแล่นอาจารย์สุภาพสังเกตไหมฮะตำรวจดังๆมันก็มีจำนวนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งได้แล้วได้อีกได้นู่นได้นี่เป็นนู่นเป็นนี่นะฮะแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยถูกทอดทิ้งอยู่ตามอำเภอจังหวัดบางทีเพื่อนเป็นพลโทตัวเองพันโท
การมีการมีกตร แล้วกตรมาเลือกเลือกผู้บัญชาการ
ครับครับ
แล้วกตรมาจากการเลือกตั้งของนายตำรวจระดับนั้นระดับนี้ เพื่อเพื่อมาคานความไม่ยุติธรรมเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
ก็ไม่งั้นปัญหาแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไงอาจารย์ <laughs> ก็เป็นมาตั้งกี่ปีแล้วกตรเนี่ย อาจารย์ตำรวจไปจี้ไปปล้นไปก่ออาชญากรรมสารพัดนะฮะปัญหาซื้อขายตำแหน่งอะไรต่างๆเคยเห็นความรับผิดชอบของกตรบ้างไหมอาจารย์
คือสมัยก่อนเนี่ยกตรโดยตำแหน่งเนี่ย
ครับ
จะมีเสียงมากกว่ากตลตลผู้ทรงคุณร่วมจากการเลือกตั้ง
เขา เขาออกแบบไว้อย่างนั้นฮะ
อ่า
ยกเท่าไหร่ก็แพ้เขาก็มีประกอบด้วยรองผบตรก็ตั้ง ปัจจุบันนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ยังเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเมื่อก่อนเป็นรองผบตรนั่งกันไปเก้าคนครับละอาจารย์
ครับ ถ้าในเก้าคนเนี่ยนะเราออกแบบให้กตรที่มาจากการเลือกตั้งของนายตำรวจระดับนั้นระดับนี้เพราะมีบางช่วงนะที่มีกตรบางคนเขาไม่ยอม
แล้วที่เหลือ ครับ
พอเขาไม่ยอมเขาไม่เห็นด้วยเขามาดูแล้วเขาไม่ยอมมันก็ช่วยได้เยอะ
นิดๆหน่อยๆฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบฮะพอได้อะไรนะพอไม่ยอมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ยอมฮะ
เหรอ ฉะนั้นโครงสร้างเรื่องของกตรไม่ทำอะไรไม่ได้
โครงสร้างปัจจุบันทำอะไรไม่ได้ฮะเพราะประกอบด้วยรองผบตร นะฮะทุกตำแหน่ง
อืมอืม
นะฮะอยู่นั้นผบตรก็คือผู้ใต้บัญชาของเอ้ยรองผบตรก็คือผู้ใต้บัญชาของผบตร
ครับ
เขาจะเกรงใจผบเขาจะกล้าโหวตอะไรสวนผบไหมฮะ
อืมอืมฮะ
ใช่ไหมฮะ แม้กระทั่งอดีตผู้บัญชาที่ผ่านการเลือกตั้งนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นล้วนแต่เป็นคนที่มีเยื่อใยอยู่ในระบบตำรวจมีฐานคิดแบบตำรวจแม้จะสุจริตนะแต่เขาก็มีฐานคิด
ครับ
แบบตำรวจนะอาจารย์นี่คือปัญหา
ดรน้ำแท้ครับในช่วงที่ท่านเข้าไปเป็นอนุกรรมาธิการเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมีความตั้งใจรู้สึกว่าอยากจะมาทำงานชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากจะมาแก้ไขปัญหาของตำรวจ
ครับ จริงๆเรามองปัญหาความยุติธรรมที่ประชาชนได้รับเป็นเป้าหมายนะครับเราต้องการขจัดความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมเราเลยมีความตั้งใจที่จะเข้าไปทำแก้ไขระบบครับ
ครับ แล้วมันเริ่มรู้สึกอะไรขึ้นมาตอนไหนที่ว่าเอ๊ะ ไอ้สิ่งที่เราทำทำไว้เนี่ยมัน มันไม่ไม่สานต่อเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มตอนไหน
ก็เวลาเราทำร่างเสร็จ ทำงานเสร็จงานก็ต้องถูกส่งไปตามกระบวนการใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็รู้ว่ามันไปตายอยู่ตรงไหนอ่ะฉบับนี้เราก็โอเคเราก็ไปทำในเวทีอื่น ทำสุดท้ายมันก็ไปตายอยู่จุดเดิม เลยทำให้ผมมาตกผลึกแล้วว่า เราถูกหลอกใช้มาตั้งนาน นะครับแล้วก็ ถ้าจะทำทำเสร็จไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าไม่ทำดีกว่า
มันมันมันจะมีสองแบบนะ
นะครับพูดตรงๆ
ถูกหลอกใช้กับหนึ่งเขาไม่ได้หลอกใช้หรอกแต่ว่าที่ทำไปเนี่ยมันผ่านแรงต้านไม่ได้แรงต้านมัน มันเยอะ
ที่ผมว่าถูกหลอกใช้เพราะว่าไม่มีความตั้งใจจะทำแล้วตั้งแต่ต้น นะครับแล้วก็ให้ทำก็ซื้อเวลาไป
อืม
นะครับที่ที่บอกว่าถูกหลอกใช้เพราะมันรู้มาตระหนักรู้ทีหลังเพราะว่าพอเสร็จหนึ่งคณะไปแล้วเรารู้สึกว่า ผ่าแรงต้านไม่ได้พอคณะที่สองทำไปก็อีหลอกเดิมทั้งทั้งที่ปัญหาเดิมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ผู้สั่งให้ทำก็ยังเป็นชุดเดิม
อืม
ก็ยังให้ทำใหม่เราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้ว เราถูกเราถูกใช้เป็นเครื่องมือในการซื้อเวลา
อืมอืม
คนที่โดนหลอกไม่ใช่ผมคนเดียว ผมว่าจริงๆคือประชาชนทั้งประเทศครับ
อืม ท่านผู้ชมครับอันนี้คือคือเรื่องเดียวเท่านั้นนะเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรม สร้างความขมขื่นให้วงการตำรวจแล้วกระทบไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแล้วโยงมาถึง ทุกสุขของประชาชนโยงมาถึงการแก้ปัญหาสังคมสารพัดนะครับ วันพรุ่งนี้ เวลาเนี้ยครับบ่ายโมงหลังข่าว รายการนี้จะคุยกันต่อ คราวนี้จะคุยกันเรื่อง การปฏิรูปการสอบสวนซึ่งไปเกี่ยวโยงถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพราะสังคมไทยเราคุ้นชินกับเรื่องนี้มานานฉะนั้นวันนี้เวลาหมดขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านวันพรุ่งนี้ บ่ายโมงเจอกันครับขอบพระคุณมากครับเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ